ครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการรีเซ็ตนะครับคืน Wi-Fi นะครับสู่ค่าเอ่อเหมือนกับรีเซ็ตเครือข่ายฮะของ Action โฟร์ นะครับเป็นของทาง DJI นะครับกล้องรุ่นนี้ถือว่าดีมากๆนะฮะครับผมอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมคือพวกเพื่อนๆเจอปัญหา แล้วเขาถามมาว่าคือตัวกล้องนะครับผมเคยเชื่อมต่อกับมือถือแล้วนะครับแต่สุดท้ายแล้วมาอีกใช้เป็นนานๆนะครับมันมันกลับไม่เชื่อมต่อครับผมเอามาดูกันนะครับเราปัดลงมานะครับเราก็ไปเจอรูปหกเหลี่ยมเรากดเข้าไปนะครับเราก็เลื่อนขึ้นนะครับเลื่อนขึ้นไปอีกจะเจอคำว่าการเชื่อมต่อไร้สายไหมครับเรากดเข้าไปมาสุดท้ายเลยรีเซ็ตการเชื่อมต่อครับเรากดแล้วก็ไปรีเซ็ตเลยครับโอเคแค่นี้เองนะครับง่ายๆครับผมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเชื่อมต่อยังไงต่อไปเลยนะฮะครับตอนนี้ผมเอามือถือมาแล้วนะครับอ่าขั้นตอนแรกเลยให้เราตรวจสอบว่า DJI Mimo เราติดตั้งหรือยังถ้าเรายังไม่ติดตั้งนะครับให้เราไปติดตั้งเลยนะฮะก็คือถ้าเป็นระบบ Android นะครับไปติดตั้งที่ Google นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นระบบ iOS ก็ใน App Store ได้ตามปกติเมื่อเราติดตั้งแล้วแล้วแล้วนะครับให้เรากดเข้าไปนะครับปึ๊บอ่าพอเรากดเข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อนมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาใช่ไหมฮะให้เราตรวจสอบครับผมว่าเราเปิด Wi-Fi หรือยังถ้ายังไม่เปิดให้กดเปิดแล้วก็บลูทูธด้วยให้กดเปิดเปิดทั้งสองอย่างทิ้งเอาไว้เสร็จแล้วเรารอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงนะฮะถ้ายังไม่มาก็กดอุปกรณ์ครับผมด้านบนที่เป็นรูปกล้องนะเขาก็จะพยายามหากันอ่ะแล้วเราก็กดเชื่อมต่อครับผมอ่ะมันว่ามันเคยเชื่อมต่อของเดิมอยู่ใช่ไหมครับเรากดออกครับผมแล้วเราก็มาปิดเปิด Wi-Fi ใหม่ฮะปิดแล้วก็เปิดครับผมแล้วเราก็กดเชื่อมต่อครับอ่ะแค่นี้เองเห็นไหมครับเราก็ใช้งานได้แล้วครับผมพวกเพื่อนๆลองไปทำดูนะฮะอ่ะถ้าเกิดผมผิดพลาดประการใดนี่ผมต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ผมลองมาหลายรอบแล้วถือว่าใช้งานได้แน่ๆหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพวกเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ